เอาไม่ต้องยืนเท้าเอวแบบครูก็ได้ลูกครูเท้าของครูไปงั้นแหละ
มันงเง
ใช่มันทรงตัวยากเนี่ยผลักแป๊บเดียวมันก็ไปเลยร่วงเลยใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรายืนอย่างเงี้ยอย่างน้อยผลักปุ๊บอีกข้างหนึ่งมันยังถ่ายน้ำหนักให้เราได้นะคะจริงๆเวลาที่เราออกขึ้นไปพูด present งานนะคะถ้า ถ้าสมมุติว่าเขาเห็นเราแค่นี้สมมุติมีโต๊ะนะคะเราสามารถยืนแบบนี้ได้เลยเราไม่จำเป็นต้องยืนแบบนี้นะคะแล้วเมื่อกี้คุณยังเห็นบางคนยืนแบบนี้อยู่นะคะไม่ได้นะคะคือถ้าเกิดยืนแบบนี้ข้อดีของมันเคยมีคนสอนไหมคะเรื่อง สิบสองนาฬิกา สิบนาฬิกาเนี่ยมันมีข้อดีของมันคือมันแชร์ balance ได้คือมันแชร์น้ำหนักได้สองอันนะคะ ถ้าเราคุณยืนแบบนี้คุณเหมือนแกนเดียวค่ะที่พร้อมล้ม นะคะทำไมบ้านถึงต้องมีเสามีคือเพราะว่ามันเพื่อ balance ที่สมบูรณ์ ถ้าแบบนี้ นักแสดงเวลาอยู่บนเวทีบรอดเวย์หรืออะไรก็ตามเขายืนแบบนี้ค่ะพลังมันจะมากกว่า โอเคยืนทิ้งตัวไปนะคะทีนี้หายใจ หายใจเวลาพูด หายใจให้ถูกต้องคนเราเนี่ยทำไมเราต้องมาฝึกหายใจทั้งๆที่เวลาเราพูดปกติเราก็หายใจได้ แต่ทำไมเวลาเราต้องไปพูดอะไรสักอย่างบนที่สาธารณะมีคนดูมากมายเกิดความ เพราะว่าเราตื่นเต้นพอตื่นเต้นปุ๊บฟังก์ชันในร่างกายจะผิดหมดเลยเหมือนคนบางคนเดินปกติเดินได้ นักแสดงเนี่ยพวก extra พวกตัวประกอบอะค่ะพอห้า สี่ สาม สองเดินแขนกับขาไปพร้อมกัน ผิดหมดเลยรวนหมดเลย เออ จริงๆครูบอกเฮ้ยทำไมเดินงั้นอะวิ่ง เฮ้ยเป็นอะไร ผิดหมดเลยเพราะว่าตื่นเต้นเพราะตื่นเต้นมันจะคิดเยอะคิดเยอะปุ๊บพังระบบหมดเลยเพราะครูบอกแล้วนะคะความคิด ห้าเปอร์เซ็นต์ สัญชาตญาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้น เราต้องฝึกให้หายใจถูกต้องจนเป็นสัญชาตญาณตื่นเต้นยังไงก็ยังหายใจถูกอยู่ดีหายใจอ่ะยืนให้ถูกก่อนนะ โอเค จับท้องไว้ หายใจเข้านะคะทางปากอันนี้คือการหายใจในขณะที่พูด เวลาพูดเราหายใจเข้าทางปากถูกไหม มีสังเกตนะครูง้อเวลาพูดครูง้อไม่ได้แบบสวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูง้อจะมาสอนในการแสดงแล้วไม่ได้แป๊บเดียวเป็นลมนะคะเราจะขโมยหายใจช่วงที่เราพูดฉะนั้นหายใจเข้าทางปากแล้วท้องป่องนะคะพร้อมนะคะดูนะคะดูนะคะไหล่ครูง้อไม่ยกนะคะดูเฉพาะพุงนะคะ เริ่มค่ะไป หายใจเข้าพุงป่องหายใจออกพุงแฟบไปค่ะเข้าเข้าพุงป่อง อ่ะอันนี้อันนี้ออกพุงป่องเข้าพุงป่อง เข้าเข้าพุงป่องเข้าโอเคสำหรับใครที่ยังสับสนอยู่นะคะ ให้เราลองดูแบบนี้นะคะเบ่งท้องก่อนไม่ต้องหายใจลืมเรื่องหายใจไปก่อนเบ่งเขมวเบ่งเขมวเบ่งเขมวทำอย่างนี้ก่อนอ่ะเบ่งเขมวเบ่งเขมว แล้วคราวนี้พอตอนเบ่งหายใจเข้าด้วยเบ่ง เข้านะไม่ใช่ออกนะ เขมวแล้วเขมวแล้วเป่า เข้า ฮอปฮอปอากาศอะเนี้ย เนี่ยอันนี้เราอกยกเห็นไหม ตึ๊บ อ่ะ จงดูนะคะหายใจเข้า หายใจเข้าเนี่ยแล้วดูครูนะถ้าครูหายใจเข้าเนี่ยอกถ้าอกยกมันจะเป็นอย่างนี้นะคะหายใจเข้า องเอามือเอ่อจงเอามือจับจับท้องครูแล้วจับอกครู จับตรงนี้นะคะ โอเคเอ๊ะถนัดไหมอ่าโอเคอย่างนี้นะคะถ้าหายใจที่ไม่ถูกคือหายใจเข้าจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมคะท้องเราเข้าแต่ถ้าถูกต้องคือ โอ้ยท้องร้องด้วยเห็นไหม โอเค ทำไมเราถึงต้องเป็นแบบนี้เพราะถ้าเราหายใจเข้าแล้วแน่นแน่นอกขึ้นมาเนี่ยนะคะมันจะเกิดสภาวะ มันจะเกิด มันจะเกิดสภาวะ เสียงเนี่ยปอดมันจะไปดันดันเส้นเสียงแล้วมันจะกลายเป็นตะโกนพอเราสอนหรือเอ่อเวลาเราพูดนานๆมันจะกลายเป็นเอ๊ะแล้วเสียงจะพังนะคะ พร้อมนะหายใจเข้าจับคู่จับคู่เลยค่ะฝึกหายใจให้ถูกต้องอยู่กับคู่ของเราค่ะ เอามือจับพุงเพื่อนค่ะแล้วทำทีละคนไม่ใช่จับเพื่อนแล้วทำพร้อมกันงงเลยทีนี้ไม่รู้จะดูใครไปทีละคนค่ะถ้าเพื่อนของใครหายใจเข้าแล้วพุงไม่ป่องบอกครูครูจะไปช่วย
สามสี่
หายใจเข้าพุงป่อง หายใจออก
โทษโทษโทษพี่ออกสามสี่
แนะนำนะคะลูกทุกคนคะเพื่อความมั่นใจในตัวเองให้ยืนจับข้างๆเพราะถ้าคุณยืนจับข้างหน้าแล้วเพื่อนแล้วเพื่อนแบบ นะคะ
แม่ลองดู
หันจับข้างๆลูก
ได้แล้วนะหนึ่ง
เออถ้าเลยต้องเปลี่ยนเลยด้วย
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
มา ไป
สองสามสี่ออก
ที่ตรงมันขึ้นทั้งอกทั้งพุงเลย
ไม่ออก
ใครของเรา
หนูโดนหนูโดน
นุ่มๆนะนุ่มๆ เพื่อนคนไหนที่หายใจเข้าผิดบอกคุณนะคะคุณจะได้ไปช่วย
สามสี่ที่เข้า
ถูกไหม
อกอย่าขึ้นอกอย่าขึ้นอกอย่าขึ้นเข้าเข้า
เอาอกอย่าขึ้นเหรอ
ไม่ขึ้นอกไม่เข้าไม่เข้าอกพี่อกเข้าที่ไหน
เข้าแต่ช่องท้องใช่ไหม
โอเค ค่ะ
ผิดแล้ว
ค่อยๆค่ะช้าๆเนาะเวลาฝึกแรกๆให้ฝึกช้าๆฝึกขยายขยายฝึกซ้ำๆ
พุงพุงพี่ ไอ้นี่ก็ขึ้น เฮ้ย
เปิดขาค่ะ
เวลาเอาเข้ามันจะ
ฝึกให้เป็นนิสัยยืนเปิดขาไว้นะคะ
เวลาเอาออกมันจะแฟบ
ฝึกให้เป็นนิสัย
ช้าค่อยแค่ดีขึ้น
เฮ้ยมันพองพี่
อย่าอย่ายกไหล่ยกไหล่ โอเค
เฮ้ยอันนั้นเข้าเอาเข้าออก
อีกรอบนะ
เอาเอาเอาใหม่เอาใหม่เอาเข้า ผิดแล้ว ผิดแล้ว
พร้อมนะเข้าค่ะ
เอาเข้าต้องแน่น
โอเค อ่ะ จำไว้นะคะทักษะ